ผมนี่ก็ได้นอนเต็มอิ่มมากๆเลยตอนนี้ เพราะว่าถ่ายกันมาอย่างยาวนานใช่ไหมมีทั้ง Scarlet Heart Thailand ที่ ถ่ายแบบอย่าง หนักหน่วงมากๆแล้วก็ <laughs> รักครูเท่าโลกนะซึ่งเดี๋ยวเราเปิดปีใหม่ไปก็ยัง ต้องถ่ายอยู่ต้องไปเจอเจ้าโฟร์เจ้าภูวินเนี่ย แล้วก็ เจอตาต้าด้วย ผมเอาตาต้าขึ้นมาไง มีใครรู้ไหมว่าตาต้าเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าใช่ป่ะตอนเนี้ยเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่า2026เอ๊ะน่ารัก <laughs> เวลาผ่านไปเร็วมากเร็วจริงปีนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากสนุกแล้วเราได้เจอคนรอบข้างดีอ่ะปีเนี้ย Happy New Year Happy New Year ผมจะทำยังไงให้ซานต้าขึ้นมาไลฟ์กับผม ได้บ้าง ทุกคน Please help me. Where is Tata? Tata อยู่ไหน ผมกดไม่เป็น My Santa หายไปไหน ปีแล้วเจอพี่เพิร์ธ2 ครั้งปีนี้จะสัญญาให้มามากขึ้นโอ้ยขอบคุณมากเอาที่ไม่ลำบากนะเอาแบบสบายๆดีใจมากๆ ผมขอปัดขึ้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บ ขอปัดขึ้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บ Him so much. Where <laughs> Gen Z เขาค่อนไปทางไว ทุกคนผมเกิด2001นะ ถึง taste ผมมันจะดูเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ให้มันดูดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราจะไม่พูดว่าเป็นลุงฮะ Can I have Tata? No. Only one for me. <laughs> Just kidding. พี่รอหนูก่อนเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไปหาเอาสบายๆนะอย่าลำบากพอ ผมรู้ว่าทุกคนรักผมผมก็รักทุกคนแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนลำบาก เราจะ อยู่ด้วยกันแบบสบายๆเข้าใจไหม ผมจะกดให้ตาต้าขึ้นมาไลฟ์ไงผมกดไม่เป็นจริงไหม เอ้ยมาแล้วใช่ปะ ไม่ใช่ของปอ
หรือเปล่า เฮ้ย เออ
ผมรอคุณตั้งนานคุณรู้ไหมเนี่ย
ผมรอพี่นานกว่าอีกโอ้โห
ผมรอคุณนานมาก
ผมรอมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ผมรอคุณมาทั้งเดือนแล้ว
<laughs> เออผมรอคุณมาทั้งปีแล้ว
บ้าตายเราเพิ่งห่างกันไม่ถึง7 วันแฟนคลับเรียกร้องอะ ไม่ถึง7 วันด้วยประมาณ 5-6 วัน
ไม่ถึงแป๊บเดียว
ไม่ถึงประมาณ5 วัน นี่คุณเอาแต่ใจกันเนี่ยคุณแฟนคลับเนี่ย
จริง
แล้วต้องเรียกคุณหนูไว้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยฮะ
หายไปวันเดียวบอก
ได้ไหม
กลับ <laughs>
เฮ้ยคุณหล่อขึ้นมาเนี่ย บ้าตาย
เฮ้ยแน่นอน
<laughs> นี่ จับปงจับปากด้วย Happy New Year มีความสุขมาก
พี่ดูเนี่ย
รักนะจ๊ะ
รักเหมือนกันนะจ๊ะพี่ชาย
หมายถึงน้องผมเนี่ยรักนะครับ
อันนี้
นี่ จริงนะปีหน้าเรามีอะไรสนุกกันอีกเยอะนะอันนี้ถือว่าเราพักได้พักหายใจ กันสักแป๊บหนึ่งเลย ผมเห็นตารางงานเดือนหน้าแล้วคุณเห็นยัง
โอ้โหเห็นแล้วพี่ ยับยับ <laughs> ผมบอกเลย
ไอ้น้องเราจะผ่านไปด้วยกันให้ได้เราจะจับมือไปด้วยกัน
จริงพี่ คนที่
ถ้ามัน
บอกว่าคิดถึงเราแบบเดี๋ยวเดือนหน้าได้เจอฉ่ำ
จริง ถ้าล่วงแล้วอย่าปล่อยมือกันเข้าใจไหมต่อให้เราไปโรงพยาบาลกันเราก็ต้องดึงไปด้วยกัน
ๆได้เลยถ้าพี่เข้าโรงพยาบาลผมก็จะเข้าตามพี่ไป
ไม่ต้องเข้าผู้เล่น
อ๋อ
อยู่ก่อนอยู่สักคนหนึ่งให้เขาหายคิดถึงก่อน
ไม่ได้ผมอยู่ห่างพี่ชายผมไม่ได้ ผมต้องไปด้วย
ไลฟ์นานไหมเดี๋ยวต้องไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับครอบครัวต่อ
อ่า
ต้าไอ้โหนี่โอ้โหหลับกันยาวคนอื่นนะเขาไปยิงพงยิงพลุกันใช่ไหม
อืมพี่ทำอะไรเมื่อคืน
เราหลับ
หลับ <laughs> ผมก็หลับ
ได้ยินตื่นมานิดหนึ่งนะตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
แป๊บนึงอ่ะแล้วก็หลับต่อ
ขอนอนต่อแล้วกันไม่ไหวแล้ว
เสียงดังเกิน เอ้ยเออแต่ นี่นิสัยคล้ายๆผมเลยนะ
เหมือนมากจริงๆก่อนเจอน้องนะไม่ออกไปไหนเลยไม่ไลฟ์ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
แล้วพอเจอปุ๊บ
เจอปุ๊บก็เหมือนเดิมเลย
<laughs> ไม่เหมือนเดิมเอ้ยอะไรวะ
ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยแต่จริงหมายถึงว่าแบบมันเข้าสังคมเก่งขึ้นแบบคุยเก่งขึ้นแล้วก็ เรียกแบบกวนแบบ มันเป็นตัวเองมากขึ้นอ่ะกวนตีนมากขึ้นอ่ะ
ผมเชื่อผมเชื่อ
จริงแต่มีความสุขจริงปีนี้ขอบคุณมากขอบคุณน้องเหมือนกันนะ ดีใจมากไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแล้ว ขอบคุณจากใจจริงใจจริงๆเลยแบบดีใจมากที่ได้ทำงานกับเองมาปีนี้มันมีความสุขมากๆจริงแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆตั้งแต่ต้นปีมาก็คือ มีความสุขมากๆจริงๆได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้ทำมีความสุขแล้วก็เข้าใจก็วันนี้แหละที่แบบเฮ้ยเราไปทางเดียวกันเรา support ซึ่งกันและกันแม่งโคตรมันเลย
โคตรมัน จริงพี่แต่ปีนี้แบบมาเจอพี่แล้วรู้สึก
เอ้ยใช่เปล่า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 
สนุก เอ้ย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 
ใช่เปล่า เอ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
กูไม่พูดอะไรแบบซึ้งๆละ กูไม่พูดอะไรละ
ยังไงพี่ยังไงพี่อ่ะพูดมาพูดมาไม่ต้องเขิน พูดมาพูดมา
ไม่พูดละ
เอ้ยมาสักหน่อยมา
ไม่ไม่ไม่ละไม่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่าเขิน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 
เฮ้ย Happy New Year เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนดูตาต้าเขาหน้าแดงเห็นไหมล่ะ เออเขินเขิน
มันเป็นฟิลเตอร์มันเป็นฟิลเตอร์
เอาพูดมาพูดมารอฟังอยู่มา เอาพูดมา
เฮ้ยทำงานเราสุดเลยมากเลยอะพี่
ไม่ใช่แหละไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่ทำงานมาด้วยกันนี่อ่ะจริงจังจริงจัง ทำงานด้วยกันมาแล้วแบบมีความสุขจริงสนุกมาก
อันนี้ยิ้ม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 เออนี่
แล้ว ได้เจอ
หมวกสองชั้น
แฟนๆ เออ ได้เจอแฟนๆแบบ น่ารักมากหลายๆคน ทุกแทบทุกคนเลยแหละด้อมเนี่ย
จริง ก็มีคนเขียนว่าคุณเป็นหมูตุ๋นด้วย หมูตุ๋น เต็มไทม์ไลน์ผมเลยหมูตุ๋นเนี่ย
ผมได้เป็น
นี่
โอเคผมเป็นหมูตุ๋นให้ก็ได้
ดีใจ Happy New Year Happy New Year มากๆมีความสุขแล้วก็ปีหน้าผมรับรองนะเรามีอะไรกันอีกยาวๆสนุกสนุกกัน
ตั้งแต่ต้นปี
รักกันแฟนด้วยนะขอให้แบบ ตั้งแต่ต้นปีอ่ะ
ยาวๆอ่ะเนี่ยต้นปี อ่ะ ไม่มีเวลาพัก
เย่เย่เย่
เฮ้ยแต่ก็ยิ่งดีนะช่วงนี้แบบเหมือนได้ หายใจหายคอบ้าง
จริงได้ชาร์จพลังหน่อย เรียกว่าแบบได้เป็นช่วงเวลาชาร์จพลังนะไปถึงโอ้โหได้พักอะ ไม่ตื่นแล้วแบบโอ้มันต้องตื่นเช้าครั้งแรกในรอบกี่เดือน3 เดือนไป2 เดือน
ใช่ปะ พี่
ในรอบ2 เดือน
ไม่เอางี้ดีกว่าไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกมา
จริง
อืม
แม่งตื่นเราตื่นกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างอะกลับบ้านก็คือฟ้ามืดแล้ว
จริง เฮ้ยเดี๋ยว พีพีนาราวิทย์อันนี้ใช่พี่ปอยไหมเนี่ย
คุณปอนเหรอ
ใช่ปะ
คุณปอนเข้ามาเหรอ
คำขอ แขกรับเชิญ เนี่ย
กดได้ป่ะเนี่ย
พีพีนาราวิทย์ ใช่ปะ
ใช่ป่ะเนี่ย คุณปอนมาเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยปอนปลอมมาเนี่ยปลอมจริงเหรอปอนปลอมไหม
ฮัลโหล เอ้ย อะไรครับฮัลโหลอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่คุณเข้ามาดูของผมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหผมไม่คิดว่าคุณจะรับนะเนี่ย
โอ้โห you so cute มาก
โอ้โห
ไม่ก็คือแบบเลื่อนไถอยู่แล้วแวะมาเจอไม่ใช่หรอก เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันนั่งเขินอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนแล้ว เฮ้ยผมอยากถามคุณก่อนเมื่อวานคุณไปทำอะไร
อะไรนะ
ไปเข้าดาวกับใครมา
เออ
โอ้เมื่อคืนเหรอเมื่อคืนไปดูบอดี้สแลมมาเลย
เฮ้ยดูกับใครอะดูกับใครครับ
โอ้โห อะไรวะ
เขินเขินหนึ่ง
อันนี้คือเห็นหน้าผมปะไม่เห็นนะ
เดี๋ยว ผมไม่เห็นหน้าคุณเนี่ย
ไม่เห็นเลยดิ
โอ้ย นี่ไงล่ะ
ผมเห็นแล้ว จอเล็กมาก
จอเล็กมากแล้วทำไมถึงจอถึงจะใหญ่วะ
ต้องเปิดไลฟ์แล้วก็จอยมาเว้ย
เออ ทำไมถึง so cute ขนาดเนี้ยอะดี
รู้เลยครับพวกเรามัน so cute อยู่แล้วพวกเรามันน่ารักอยู่
โอ้โหแบบคือ so till we meet again เลยทีนี้
น่ารัก
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออนะตอนนี้แวะมาซื้อชา แถวบ้าน
ผมอยากกินโยเกิร์ตคุณมากเลยผมยังไม่ได้กินสักทีเลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปให้กินเดี๋ยวไปกิน
เออ
เฮ้ย so cute เกินอ่ะเอาดีแบบ so till we meet again เลยทีนี้
โอ้ยโอ้โหผมสู้คู่คุณไม่ได้หรอก คิ้วๆเลย
โอ้โห เฮ้ยผมแวะมาแค่นี้แหละผมไปดีกว่าโอ้ผมไม่อยากมารบกวนเวลาของคุณอ่ะ
ภูมันสวยภูมันสวย
แล้วมันลงยังไงวะเนี่ย
กดลงไม่เป็นอีก
กดออกไม่เป็นกดออกให้หน่อยดิไล่ออกให้หน่อยดิ
ไม่ให้ลงด้วย ไม่ให้ลง ไม่
ออกไงวะ
Gen Z โคตรปลอมเลยเราสามคนตอนนี้
อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวนะออกไงเนี่ย
เชี่ยกูนั่งคำตั้งนานกว่าจะหาไอ้ต้าเจออะไรเงี้ย
อะไรนะ เอาชิบหายออกไม่เป็นเดี๋ยวขอลองกดออกกัน
เดี๋ยวตัดไป
กูดิ
ก่อน
เดี๋ยวนะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
ออกไงวะ
เฮ้ยเอาออกไปแล้ว
เอาละ
เฮ้ยพูดถึงปอนเนี่ยอยากทำงานมากเลยตอนนี้อยากแบบ มันๆนะคอนเสิร์ตอะ RISER ปอนภูวินเนี่ย
นะบอลภูวินไอเจมโป๊ส
เออดีแก๊ง Gen Z เนี่ยโหมันเนี่ย
น่าจะเดือด
จริง Happy New Year นะฮะ ไม่มีอะไรมากคิดถึงเฉยๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ support พวกเรามาเสมอนะครับ ขอบคุณที่รักพวกเรานะ ใช่ไหมตาตา
ใช่ครับ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เจอกับทุกคนในปีนี้
ครับ
หวังว่าในปีหน้า บ้านเราจะใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีอะไรสนุกๆมาให้เรา ได้ทำกันอีกเยอะแยะนะครับ
เย่เย่เย่
Yeah, Perthsanta so cute. Yeah, we are so cute.
Happy New Year ทุกคน
Happy New Year นะครับ เนี่ยมาสั้นๆ
มาสั้นๆ
เดี๋ยวไปนะ
ให้หายคิดถึงเพราะรู้ว่าแบบทุกคนคิดถึง นะ
จริงฮะ
Happy New Year นะจ๊ะ ตาต้าค้างไปแล้ว
ผมว่า
ต้าค้าง bye bye love you
ได้ยินต่อมหนึ่ง
ค้างมาก
อ้าว
ตาต้าค้าง ทำท่าจุ๊บหน่อยก่อนไปเขาบอก bye bye ตาต้า
บ๊ายบายพี่ เจอกัน
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ต้องกดไงกดปิดเลยฮะ
กดปิดเลยพี่
Happy New Year